สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องของเรานะครับผม วันนี้ใครกำลังมองหากล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดนะครับผม ทนแดดดอกหอมเลี้ยงง่ายนะครับผมอันนี้ปลูกใส่กระถางให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม 2 in 1 นะครับผมมีกุหลาบเผือกหนึ่งกอแล้วก็ มีเอื้องผึ้งหลวงมาด้วยนะครับผม อันนี้กอนี้นะครับผมพร้อมแขวนเลยแบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาปลูกยังไงก็ไม่ตายนะครับผมรากเดินหมดแล้วนะครับผมกระถางนี้รวมส่ง 990 บาทนะครับผมกุหลาบเผือกแล้วก็ เอื้องผึ้งนะครับผมผึ้งหลวงกอนี้เพียง 990 บาทนะครับผมใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมอันนี้ไม้ป่าแท้พักเลี้ยงนะครับผมอันนี้ของผมปลูกได้มา 2 ปีกว่าแล้วนะครับผมเป็นกอนะครับผมติดขอนแบบนี้นะครับผมท่านเอาไปแขวนได้เลยนะครับผมเอาไปแขวนได้เลยนะครับผมรอชมดอกดูช่อดอกเก่าเขาออกนะครับผมดอกจะหอมมากนะครับผมตัวนี้รวมส่งเพียง 990 บาทนะ โทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 กุหลาบเผือกงานกอตัวนี้นะครับผมดอกสีขาวสวยนะ โทรมาที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมวันช่วงนี้นะครับผมฝนตกเยอะถ้าที่ใดฝนตกเยอะนะครับผมแนะนำให้ท่านฉีดปุ๋ยเชื้อรานะครับผมกล้วยไม้หน่อยนะครับผมหรือปุ๋ยเกล็ดนะครับผมปุ๋ยเกล็ดนะครับผมสูตร 20 20 20 นะครับผมสูตรเสมอนะพ่นกล้วยไม้อาทิตย์ละ1ครั้งเพื่อป้องกันเชื้อราป้องกันเน่า หรือถ้าใบกล้วยไม้ตรงไหนที่เป็นดำนะครับผมยอดดำให้ตัดทิ้งเลยนะครับผมเดี๋ยวน้องจะลามไปทั่วนะยังไงใครสนใจกล้วยไม้ป่าทุกชนิดโทรมาสอบถามที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรที่เบอร์ 0959418988 ได้เลย ID Line ก็ 0959418988 ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ